อือ
ทุกคนด้วยนะวันนี้ก็จะมา ไม่ได้เล่นเกมหรอกใช่ไหมพอด
ใช่
แต่ว่าจะมาพูดถึงเรื่อง Roblox ถูกไหมพอด
ใช่ ถูกถูกถูก
ใช่ก็คือ ตั้งแต่เมื่อวานน่ะที่เล่น Roblox หน้าจอ มันอะไรนะพอดเขาเรียกว่าอะไรอะ
มันบั๊กเลยอะ
เออใช่มันเอียงมันบั๊กนั่นแหละ จนต้องแบบ <coughs> คือแบบโมโหมากอะ ใช่ไหมพอด
ใช่
คือถ้าแบบ
แทบร้องไห้
ถ้าจะ <laughs> ร้องแทบร้องไห้เลย เพราะทำไมนายต้องร้องไห้ด้วยอะ
ร้องไห้หาพ่อเธอหรือ มันมาแล้วสิ ใจสีเขียว
คือแบบ คือถ้านายไม่ถ้าหน้าจอไม่บั๊กอะยังไงนายก็ได้เล่นอะแต่ทำไมหน้าจอมันบั๊กเนี่ย ใช่ไหมพอด
ใครอะ
ทำไมหน้าจอมันบั๊กอะ วัดเจถ้าหน้าจอบั๊กยังไงเราก็เล่น Roblox ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วใครจะไปเล่นได้ โอเคไปแล้ว